คือตรงนี้ก็เน้นย้ำเลยครับว่าแยกแยะนะครับเพราะเราจะไม่เอากระต่ายสวยงามมาทำเนื้อกระต่ายเนื้อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนมองว่าสัตว์ที่กินพืชนั้นเป็นสิ่งที่ลดต้นทุนแล้วแต่มาเจอกระต่ายนี่ลดต้นทุนยิ่งกว่าถ้าให้ผมเลือกกับเนื้อสัตว์ชนิดอื่นเนื้อไก่เนื้อหมูเนื้อวัวและมีเนื้อกระต่ายเนี่ยผมเลือกเนื้อกระต่ายครับ ครับสวัสดีครับผมพันจ่าเอกประเสริฐกองคูณนะครับเจ้าของก้องภพฟาร์มเลขที่ สองทับสี่ หมู่สี่ ตำบลไร่พัฒนาอำเภอมโนรมจังหวัดชัยนาทครับ เริ่มต้นจริงๆก็คือเราเราเลี้ยงแพะแกะมาก่อนเชิงธุรกิจเลยฮะก็เลี้ยงค่อนข้างเยอะแล้วก็เรามีพื้นที่ที่จะปลูกหญ้าเป็นพืชอาหารสัตว์และช่วงโควิดนี่ก็ประสบปัญหาเรื่องการส่งออกสะดุดตรงนั้นคิดปรับแผนใหม่เพราะเรามีพื้นที่เรามีพืชอาหารสัตว์เราก็เลยมองว่าสัตว์ชนิดไหนที่กินพืชอาหารสัตว์ที่เราปลูกได้แล้วพืชอาหารสัตว์ที่เราปลูกเป็นหลักก็คือหญ้าแพงโกล่าแล้วก็มาจบที่เรื่องของกระต่ายก็มองว่าเป็นกระต่ายเนื้อเพราะถ้าเป็นเรื่องของกระต่ายสวยงามนี่เราเลี้ยงในเชิงปริมาณและเชิงธุรกิจก็ค่อนข้างมองภาพที่ไปได้ไม่ไกลแรกๆก็นำกระต่ายที่เขาบอกว่าเป็นกระต่ายเนื้อในประเทศไทยเนี่ยก็เอามาลองเลี้ยงดูก่อนแต่ว่ามันไม่ตอบโจทย์ในบ้านเราส่วนมากก็จะเป็นลูกผสมแหละตอนหลังก็ติดต่อพวกพวกที่อยู่ต่างประเทศบ้างและให้เขาส่งข้อมูลมาก็ได้สายพันธุ์กระต่ายเนื้อพันธุ์แท้นำมาทดลองเลี้ยงโดยเริ่มต้นเราทดลองเลี้ยงเป็นปีกว่าที่จะเริ่มมาทำเป็นอาชีพหลักตรงนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นที่เรามาเลี้ยงกระต่ายเนื้อนะถึงปัจจุบันนี้ครับ สองสามสายพันธุ์ที่เอาเข้ามาเลี้ยงนะครับอย่างไฮโคไจแอนท์นิวซีแลนด์ไวท์แคลิฟอร์เนียดูแล้วนิวซีแลนด์ไวท์ตอบโจทย์ที่สุดในหลายๆประเด็นอย่างแรกก็คือตัวของกระต่ายเรื่องเนื้อเรื่องการเลี้ยงดูเรื่องการกินไม่ยากนะนิวซีแลนด์ไวท์จะเป็นกระต่ายที่เลี้ยงง่ายโตเร็วแล้วก็ให้ลูกดกปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมในแต่ละพื้นที่ของบ้านเราไม่ยากที่สำคัญราคาพ่อแม่พันธุ์ไม่สูงมากเพราะกระต่ายนิวซีแลนด์ไวท์นี่ก็เป็นสายพันธุ์เนื้อสายพันธุ์หลักที่หลายๆประเทศใช้เลี้ยงเพาะขยายพันธุ์แล้วก็เพื่อบริโภคเนื้อโดยเฉพาะในโซนยุโรปแล้วก็โซนทางอาหรับ เนื้อของกระต่ายเป็นเนื้อที่มีไขมันต่ำกว่าจะมาเป็นเนื้อได้นี่การเลี้ยงการดูแลแทบจะเป็นออร์แกนิกนะฮะเพราะกระต่ายกินพืชกินธัญพืชกินหญ้าหญ้าพวกนี้ก็จะไม่มีสารเคมีอยู่แล้วกระต่ายจะใช้เรื่องของยาปฏิชีวนะน้อยมากนะน้อยมากเลยถ้าเปรียบเทียบกับหลายๆชนิดสัตว์ที่บริโภคอยู่ในประเทศไทยคุณค่าทางโภชนาการก็คือไขมันต่ำมาก สำหรับการบริโภคในไทยนะตอนนี้นะครับก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ การเพิ่มนี้ก็คือก้าวกระโดดทีเดียว ชี้แจงว่าอันนี้คือกระต่ายเนื้อโดยเฉพาะกระต่ายมีหลายสายพันธุ์แล้วก็มีหลายวัตถุประสงค์ในการเลี้ยงมีกระต่ายสวยงามสายพันธุ์ต่างๆมีกระต่ายสายพันธุ์เนื้อเลี้ยงขึ้นมาผลิตขึ้นมาเพื่อเอาเนื้อไปบริโภคและแปรรูป ตอนนี้ที่เราทำนะฮะคือเรามีโรงเชือดชำแหละของเราเองมาตรฐานระดับหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่เราทำก็จะเป็นเนื้อกระต่ายแบบลอกหนังแล้วก็เนื้อกระต่ายแบบเผาขนติดหนังนะฮะแล้วก็แบบเนื้อล้วนแล้วตอนนี้ก็มีผลิตภัณฑ์ที่แปรรูปเอาไปพร้อมปรุงเอาไปทอดเอาไปย่างมีอยู่ครับที่เราทำอยู่แล้วก็กำลังที่จะขยายเรื่องของผลิตภัณฑ์หมักพริกไทยดำสูตรสเต๊ะก็คือนึกภาพง่ายๆเรื่องของเนื้อกระต่ายก็คล้ายๆกับเนื้อไก่เนื้อหมูที่สามารถเอาไปแปรรูปเป็นอาหารได้เหมือนไก่เหมือนหมูทุกอย่าง ถ้าใครเคยบริโภคกระต่ายป่าในสมัยโบราณนั้นเรื่องของกลิ่นเรื่องของอะไรแต่ว่าอย่างกระต่ายของเราอย่างที่บอกว่าของเราเป็นกระต่ายสายพันธุ์เนื้อสายพันธุ์นิวซีแลนด์ไวท์นี่จะเป็นกระต่ายที่เนื้อเยอะกระดูกเล็กลำตัวยาวก็เราจะได้ส่วนของเนื้อค่อนข้างเยอะพอสมควรแล้วก็ของเราเราเลี้ยงเข้าสู่ระบบมาตรฐาน farm เราไม่ได้เลี้ยงลงดินเลยนะแม้กระทั่ง farm เราแล้วก็ของลูก farm เราเลี้ยงขึ้นกรงทั้งหมดอย่างบ้านเราเนาะก็เรื่องของกระต่ายเนื้อจะเป็นเรื่องสิ่งใหม่ที่เข้ามาไม่นานพยายามเน้นย้ำว่าให้แยกแยะกระต่ายมีหลายสายพันธุ์กระต่ายสวยงามมีหลายสายพันธุ์แล้วก็กระต่ายเนื้อก็มีหลายสายพันธุ์คือตรงนี้ก็เน้นย้ำเลยครับว่าให้แยกแยกแยะนะครับเพราะเราเราจะไม่เอากระต่ายสวยงามมาทำเนื้อทางก้องภพฟาร์มของเราก็จะชัดเจนเรื่องของสายพันธุ์กระต่ายเนื้อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอน ธุรกิจเรื่องของกระต่ายเนื้อนะครับก็ตอนนี้มองว่าก้าวกระโดดเลยตั้งแต่ทางก้องภพฟาร์มเราลงมาอยู่ในวงจรของกระต่ายเนื้อสี่ปีที่แล้วตอนนี้ก็เติบโตขึ้นเรื่อยๆแล้วก็คนได้รู้จักเรื่องของกระต่ายเนื้อเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจากเมื่อก่อนนี้คิดว่าคนรู้จักน่าจะน้อยพออยากกินกระต่ายก็ต้องนึกถึงของกระต่ายป่าแต่ตอนนี้เรื่องของกระต่ายป่าก็ก็จะเป็นสิ่งที่ไม่ถูกกฎหมายนักนะครับถ้าอยากบริโภคเนื้อกระต่ายก็ติดต่อเรามาได้เลยสั่งวันนี้อีกไม่เกินสามวันถึงถ้าอยู่ใกล้ๆสองวันสั่งวันนี้พรุ่งนี้ก็ถึงที่ผ่านมาก็โอ้โหอุปสรรคค่อนข้างเยอะเพราะเราเหมือนเป็นผู้บุกเบิกวงการกระต่ายเนื้อในประเทศไทยเลยก็ว่าได้ประเทศไทยยังไม่มีเรื่องการเปิดขอบข่ายของเรื่องของกระต่ายเนื้อเราก็ช่วยกันพยายามผลักดันร่วมกับทางกรมปศุสัตว์ของประเทศไทยเรานะฮะตอนนี้ก็ก้าวข้ามมาได้ส่วนหนึ่งเรื่องของการกำหนดเรื่องของการเลี้ยงณตอนนี้การเลี้ยงกระต่ายสามารถที่จะขอมาตรฐาน farm ได้ละใครเลี้ยงกระต่ายก็ไปแจ้งทางปศุสัตว์ได้เหมือนขึ้นทะเบียนเป็นสัตว์เศรษฐกิจอีกตัวหนึ่งของประเทศไทยแล้วนะครับเหมือนหมูเหมือนไก่ ในยุคปัจจุบันนี้ก็เกินครึ่งแล้วครับคนในประเทศไทยเริ่มเข้าใจแล้วว่ากระต่ายสามารถบริโภคได้แล้วก็มีสายพันธุ์ที่แยกแยะระหว่างกระต่ายสวยงามกับกระต่ายเนื้อคือถ้าเปรียบเทียบก็ก็เหมือนไก่นะฮะไก่สวยงามก็มีก็มีหลายสายพันธุ์ด้วยแล้วก็ไก่เนื้อไก่เนื้อก็มีหลายสายพันธุ์ที่เขาบริโภคเนื้อโมเดลคล้ายๆกันกับไก่เจอเวลาใครมาเห็นเนื้อกระต่ายก็คือมองว่าแบบยังไม่กล้าอย่างคนตั้งใจที่เขาเคยบริโภคเนี่ยเขาก็จะตรงมาคือหยิบทันทีเลยเราก็ต้องค่อยๆคอยอธิบายไปว่าเออตรงนี้มันสามารถบริโภคได้ คนที่สนใจนะครับที่จะมาร่วมเลี้ยงกระต่ายกันนะฮะมองว่าเป็นสัตว์เศรษฐกิจอีกตัวหนึ่งและเป็นสัตว์เศรษฐกิจที่เลี้ยงไม่ยากและให้ผลตอบแทนค่อนข้างเร็วอย่างที่บอกว่าเราเราทำเลี้ยงสัตว์มาหลายชนิดตั้งแต่วัวควายแพะแกะเราเราเลี้ยงมาหมดแล้วสัตว์ที่กินพืชมองว่าสัตว์ที่กินพืชนั้นเป็นสิ่งที่ลดต้นทุนแล้วแต่มาเจอกระต่ายนี่ลดต้นทุนยิ่งกว่าเพราะว่าเขากินน้อยกินน้อยโตไวกระต่ายหลังจากเกิดสำหรับสายพันธุ์ที่เราเลี้ยงอยู่นี่สี่เดือนก็ขายเป็นเนื้อได้แล้วที่น้ำหนักสองกิโลกว่าก็มองว่า ไม่มีสัตว์อะไรที่ที่เร็วขนาดนี้ละ สำหรับผู้บริโภคที่อยากเปิดใจอย่างที่บอกฮะกระต่ายเป็นสัตว์ที่มีโภชนาการคือเนื้อของเขามีโภชนาการค่อนข้างสูงไขมันต่ำนะฮะมีโอเมก้าทรีค่อนข้างสูงตอนนี้สายคลีนก็เป็นขาประจำก็เราเยอะตอบโจทย์เลยครับแล้วก็คนที่เป็นเกาต์กินไก่ไม่ได้เนื้อกระต่ายตอบโจทย์ถ้าให้ผมเลือกนะฮะกับเนื้อสัตว์ชนิดอื่นเนื้อไก่เนื้อหมูเนื้อวัวและมีเนื้อกระต่ายเนี่ยผมเลือกเนื้อกระต่ายครับ